ฟันยาสีฟันคอไก่สบู่วิเศษวิเศษจริงจริง อยู่นี่ วิเศษจริงจริงยากระเป๋ายิงฉุบ ไม่ใช่ตรงนี้ ยังยิงยาวยากระเป๋ายิงฉุบ ตัด ตัดสิ ทำไมเราตัดตัดสิ
ผู้ทุกคนทุกใหญ่น้อยหญิงชายนะจงจะมีเตียงแท้ดีกายะทวาเลวกีทวาเลมโนทวาเลสันจิจะอสันจิจะจิตตโตสังอนาคตโตสังปัญจุปนาโตสังสัพพังโทสังฆมันตุโน ธรณีไก่อากาศกวางไพ่พนมแผ่นดินกลมทั่วทุกดาวคงเขตดาวดานดงลีอันอยู่ในที่นานามทุกเตียนธรรมสัสลี ทุกเส้นยามาควรมีทั้งชิลีปะประเทศอสุเรอยู่ตัวดาวกุมพันคานทัพ พยัคฆะ ยักขายักขีล้อดอวิกีไตลาทั้งเท้าทิลาอัตกายมพิบาลจติโลกที่องคานจอมเจียงเจ้าแค่หนึ่งเท้าทิลาดองอินอมรินจันฟ้าซอกามาอัญเชิญมาทั่วทั้งโขงโซลสาแพนงผมเจียงเจ้าตาต่อเท่าเนวสัญญา เชิญมาน้อมอนุโมทนาธนาทานมาเป็นพยานแห่งการถวายทานฝูงนี้พร้อมนำไปยืนน้อมย่อถวายแก่พญาอินตาเจ้าฟ้าไปเทศนาไขอานให้พระบุญอันนี้สว่างเซ็งซาในโลงธรรมศาลาเป็นเก่าตาบต่อเท่าเข้าสู่เมียงแก้วนิรหานนั้นจงจะมีเตียงแท้ดีลี ยอ ทันนิสิโนวาราโพธิโมเลมลังมเสนังมหันติงวิเชยโยสัมโพธิมาคชิงอนันตัญญาโนโรกุตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆัง ข้าแต่พระแก้วเจ้าทั้งสามการยังกี่บานงามเลืองเรือฝูงคนยังเสียภาษาทัศศรัทธาถือศีลกินท่านมากันตลอดเพื่อวังไปลอดเมืองแก้วนิรพานอาชาวันนี้ก็หากเป็นวันดี ดีที่อันวิเศษเหตุว่าเป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าคำพร่ำว่าเป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองพระจันทร์ใสส่องแจ้งไปทั่วจักรวาลฝูงมุคนมีใจบานชมชื่นปิติตื่นยินดี อันประเพณีทานสลากอันหากมีมาแต่เมื่อนานแต่อดีตการเก่าเงา ดังพระพุทธเจ้าเทศนาไว้ว่าทานสลากนี่นา มีอานิสงส์แก่กาเหตุนั้นศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ทั้งหญิงชาย มวลหมู่ก็ ทางภายในและภายนอกภายในมีสัมมณเจ้าเป็นเก่าหนภายนอกกันเราหมายมีคณะศรัทธาทุกผู้ทุกคนมีใจเป็นกุศลแผ่กว้างก็พากันแต่งห่างดาทานก็เป็นการดีแต่เราดังจะขอเราเลี้ยงเก้าอดีตา อันพาศรัทธาเทศนาไว้ว่ายังมีเมืองหนึ่งนั้นบ่ไรชื่อว่าสาวิถียามนั้นมีลูกสักกะพามุนีนุ่มเฒ่าได้แต่เต่าเดินจรราชป่าดงดอนเขตต้องหันเขตห้องสลาก็พักยังอยู่ยามนั้นมีโมตลกาเด็กน้อยนับอันลอยเป็นเด็กใจ พากะเลี้ยงหัวควายอยู่เป็นโมที่ริมแก้วกูดงลีหันลูกสักกะพามณีมาหลอดเขายังจอดอยู่สลาลิมัดคาทั้งไตยามตะเว้นใหญ่แดดกาจะใกล้เทียงกว่าเป็นทลา อันว่าทารกานั้นเราก็ด่าหอเขาจะกินกันเขาเลี้ยงหันปีกุยังอยู่ที่แก้วกูสลาจึงพากันจะออกปากว่าปีกูบุญมากนมเท่า รอยว่าบ่ได้รับเขาและภัตตาหาร บัดนี้ก็ถึงกาลการมาไกลเราควรจะใส่ยังเขาวาดอภิวาทย่อถวายเพื่อให้ภิกขุทั้งหลายโนมวลหมู่ได้สันอยู่ยาวไปให้บุญใสอันประเสริฐมาบังเกิดเทียมทันแล้วก็แย่งลูกกันเอาเขาท่านให้ภิกขุตนตนเถ่าอันนั่งเลี้ยงไล่ที่นั้นหนาเขาก็ผิดกันไปมาที่นั้นหนาภิกขุเจ้าตนแก่เถ่าอาวุโสกว่ามูจึงก้าวอู่คำไป ว่าอย่าทานให้ภิกขุตนใดนั้นเราก็ได้บุญเท่าเสมอดังเดียวกัน อย่าอุ่นหันปะแลนจูงหาไม่แปนบ่ใหญ่บ่น้อยแล้วเขียนซื้อซอยนามศรัทธา พร้อมคำปรารถนาสัตว์แจ้งแล้วมาร่วมไว้แห่งที่เดียวกันให้ได้หันว่าเป็นสลากให้ภิกขุมุ่นมากได้รับไทยทานด้วยประการดังกล่าวย้ำนั้นพระเมืองสวรรค์
เกิดในห้องฟ้าเลิศ
ก็ได้อานิสงส์เทียมทันมีมากอันใดหือเขาสลากเป็นทานจึงได้สุขใจบานกำเศร้าดังกายดังกล่าวเราใครมา บัดนี้นะศรัทธาทั้งหลายตั้งยิ่งใจนุ่งเทาก็รู้แล้วเล่าดีว่าเป็นกองดีเลือดแล้วจะไปลอดวิ่งแก้วนิรพานดาทุกในวัฏสงสารเสียงขาดบ่ไม่มาดเชียงคาจึงพากันนำมายังวัตถุไตยทานย้อนเป็นการทานสลากนำมาไว้ที่ไกลหาดกองตาในธนกวงแก้วทั้งสามประการจะขอถวายทานย้อยืนด้วยใจซื่นยินดีแม้พระบุญมีอันประเสริฐมาบังเกิดด้วยตามก็ขอให้สมความใฝ่หอยเป็นดังเด็กน้อยทลกา ขอบุญนำพาไปรอดเวียงแก้วยอดนิรพานในอนาคตการภายนาบริษาจงจะมีขอลูกศิษย์ภาวนีตนประเสริฐเมตตาเกิดคุณารับเอาสลากภัตตาทานทั้งหลายฝูงนี้อันผู้ขาน้อมมาถวายเป็นทานนั่นจงจะมีเที่ยงแท้ ดี โดยดังผู้ขาจะเว้นว่างตามคาถา ภาษาบาลีว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอุกาสะมะยังคันเตอิมานิสหาทุปาบุพาราชทานังสลากภัตตทานังมหาสลากภัตตทานังสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะสักกัจจังเทมาปุเชมาทุติยัมปีตาติยัมปีพุทโธโนธัมโมโนสังโฆโนนิจจังสาธุ เด้อตั้งใจเด้อเป็นยังไงเด้อ เอาหมู่ทางนอกตั้งใจเด้อเขาจะถวาย สลากภัตให้เด้อ เอาตั้งนะโมพร้อมกันนะเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ภิกขุสังโฆ
เอตานิ สลากภัตตานิ สัปปะริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมมหากัง อัมมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ปิยชนะนัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สลากภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ซึ่งตั้งไว้ณที่โน้น เหล่านั้น ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย แก่เทพบุตรเทวดาทั้งหลายทั้งปวงด้วย แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
อิทังทานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิทังศีลกัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิทังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจังยังจิงจิกุสลังกตะพังกัมมังสพเพหิกเตหิกตังปุญญังโน
อนุโมทันตุ
สุนันตุโหนโตเยเทวาอาสามิงคาเนอาทิคาตาทิคายุกาสตาหุนตุสัพพสัตตานังสุขีอัตตานัง หาลันตุมาตาปิตาสุขีตาหุนตุทุขาปามุญจันตุสัพพิตาหุนตุทุขาปามุญจันตุสัพเพเทวาสุขีตาหุนตุทุขาปามุญจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขีตาหุนตุทุขาปามุญจันตุสัพพสัมปตินังสามิสันตุโว นวาเจตัสวาสังเกกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคานันตุจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวาสังเก หันธานิมายังพันเต อาปุจามะพาหุจิจะมยังพาหุกรณียา
ยสถานิตุมเหกลังมัญญทา
สาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเต
อาสลากพัดอันนี้ไปหาเจ้ากรรมนายเวรก็ขอให้ได้สุขในสรรพการมีนิพพานเป็นที่แล้วคือยังแก้ว
ไปยัง
การจงเธอ
เดี๋ยวที่ลงตัวกับตัวนะสมมติว่าการกรรมนี่นะห้ามผลขันก้อนแล้วตัวไปไว้
อาเดี๋ยวบุญกุศลนี้ก็ขอพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรเข้าเรือนเข้าหลังให้สามัคคีมา
ก็พ่อ
นี้งาม มีมันยาวและสวสารนั้นถึงพระถึงคดีตามภาษาบาลีของเจ้าจึงเทศนาไว้ว่า
เอาเอาว่าจะได้ที่ได้ยังมี
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโย สัพพะโรโควินัสตุมะเตภวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ปลาไหลปลาไหล
อ่าบัดนี้ก็มีแม่แสงคำ
ไอ้ไอ้ ปลาไหลมันจับดูก็ปวด แจ็คพอตออกกับปลาไหลตัวนี้นะ
ใช้ตู้หมดเลยกัน
ที่แล้วก็
ได้ได้ได้ก็ เอาไม่รู้
เดี๋ยวกุศลนี้ก็ขอให้พ้นจากความมีสติ
อ่า ฮะ
ความความจะมาที่มันคอยทางหน้าคอยทางหลัง
ปลาไหลมันได้อันเดียวนี่เลย ทางเช่นเดียวเลยนะ
อายุเดือนอายุวันยามมือ
เออเพราะว่ามันจะได้ชื่อเดียวนะ
ภาษานี้ถึงจะเปลี่ยนแต่ดี
จะได้ชื่อเดียวนะ
ภาษาบาลีของเจ้าจึงเทศนาไว้ว่า เนย ยะถาวริวหาปุราปริสาครันเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ
หรือบอกเก้าอี้มาไว้ข้างในอีกอันนึง
ไป
เอาหมดเลยครับ หมดนี่หรือหมดนี้ บ่ใช่มันไม่ใช่หมดนี่นะ
เออบ่ใช่หมด
เออว่ามันไม่หมดหมดโอ้ มันจะ
มาสิให้ค้อนไว้หมด
บ่เหมือนเพิ่นเอาจังน้อยแหละที่เหลือกัน เมื่อวานเลย
เอาเฮ็ดไปแต่ก่อน
ของมันค้อนอยู่ไสสิบ่ยนนี่บาทเดียวกัน
โอ้ยบ่แม่นพูดพูดนี่
เออเขาสิให้ค้อนแล้วเนาะ
เนอ เอวังวันนี้ก็มามี อาแม่บุญมากรุณาไปทำการสลากพัดนี้ไปหาเจ้า นี้ปันถึงที่แล้วก็ขอให้ หลาย เมื่อได้ไปถึงที่สุด ที่สุดเพียงแต่ดีหลี คนจะเข้าไปกรรมามิคติ หลัง ก็มาขึ้นมาประมาณ
ยังสิบ
ยาม ไอจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพ
กรรมการนะครับกรรมการถ้ารู้ว่า
อายุวันโนสุขัง
ไปได้กันไหนเราต้องต้องต้องจำได้ว่า ปีแล้วปีซืนเขาบริษัท เพราะนี่มัน อยู่วัดองค์เดียว ปีนี้มีเณรมาอยู่นั้น เขาก็เลยจัด เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่างๆบางทีมันก็อาจหลงลืม นะครับว่าบางขั้นตอน หลงลืมเป็นบางขั้นตอน นะครับ ครับว่าก็เป็นอย่างนั้นผ่าก็จะโดน นะครับเป็นผ่าก็จะโดน ถ้าคิดว่าไม่สั้นก็ยกมาถวายพระพุทธเลยก็ได้ นะครับว่า การผ่าไม่โดนไม่ใช่แบบก็แล้วแต่ ยกเขามาร่วมถวายพระพุทธเลยแต่แล้วแต่นะครับเนาะ พี่น้องบางคนบางท่านแต่ว่ามัน มันซ่า ตัวที่จับ
เอิ้นเอาเด้อฉลากกอดอยู่พี่เนี่ย ว้าว
พี่น้องหลายๆคนหลายๆท่านคิดว่า ฝีมือเป็นจับสุด จะได้ที่กัน ครับได้ที่กัน
จะเป็นสบายเลยแล้ว ด้วยตัวนี้นี่ตุนมอนย่างหนาย่างหลัง ว่าจะกินน้ำเย็น
นี่เรื่องกันถวายหมดเลยจังซี่ให้ง่ายๆ จับได้ จับได้อยู่ใกล้ๆกันนั่นถวายพร้อมกันหมดเลยยิ่งดี ได้หมดไม่ไงอยู่ที่เขาอธิษฐานจิต
ต่อกันยังมีแม่สุวิมลชัยน้อยพร้อมด้วยครอบครัวก็จะตานไทยทานเหล่านี้ไปหาญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว อะไรมันต่อกันนั้นยังมีนายอ้วนชมพูงาม ก็จะการไทยทานเหล่านี้ไปหาเด็กชายสมชาติชมพูงาม อะไรมาต่อกันนั้นยังมีนายขจรศักดิ์สาธุพันธ์ตามไทยทานเหล่านี้ไปหาพ่อปีชาสาธุพันธ์ และอีมาต่อกันนั้นยังมีนางบัวคำเลิศชมพูจะการไทยทานเหล่านี้ไปหาเทว เทวดาพญาพญาพรหมพญายมราชทั้งหลาย และอีมาตอนนั้นยังมีนางชมพูแก้วดาและเจ้าของแม่เวนใครยังมีชื่อเตื้อ มีครบเนาะ อ่าครบละ อ่าก็ขอให้ได้กินได้ครับที่ตกปัดนี้ยามนี้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นฮอดมาเจ้าเป็นนายเป็นฮอดมาฝ่ายเป็นเส้นภาพเป็นพระเป็นน้ำเป็นการนั่งเป็นการเป็นชื่อเป็นยิ่งแต่ชีวิตใส่จะมาเป็นตัวอาตมา ก็ขอฝากยอดเทวเทวดาทั้งหลายได้มาได้เตรียมตัวนี้เป็นที่เป็นที่สุขเจนใจดีตามนำบัตรคาถาภาษาบาลีของพระเจ้าที่เทศนาไว้ว่าตั้งแต่ยัดน้ำเนอ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนะอุปกปติ อิจิตังปัตตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนติสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุมาเตภวัตวันตราโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขังพระลัง อ่านธรรมะเจริญ ในในต่อไปนั้นยังมีนายประสิทธิ์นางยุพาสายสอนก็จะการสลากพัดเหล่านี้ไปหาพ่ออุ้ยอ้าย แม่อุ้ยคำสวนนมามูล และยังตอนนี้ยังมีอ่า ปอบเปียงนะแม่จุ่มรักซัดก็จะการไทยทานเหล่านี้ไปหาเทวดาพญาพญาพรหมยมราชทั้งหลายพระนางแม่พญาสติสตาง และมีมาตอนนี้ยังมีนายบุญสัง บุญทรงว่าบุญสัง บุญทรงชมพูงาม ขอจัดการไทยทานเหล่านี้ไปหาอุ้ยพัดชมพูงามก็ขอให้ได้กินนะครับพวกปัดนี้ยังไม่เป็นแต่ดีนั้นก็จะตลายวางอารมณ์อะไร ไปบ่จ้างพนมของข้าเมืองกุระอบายก็ขอให้นับบุญทั้งหลายในบุญนี้จะเป็นสุขเป็นสุขเป็นแต่ดี ไปสมุทรสงฆ์ตัวตัวอาตมา ก็ขอฟังยอดเทวุฒิเทวดาทั้งหลายมือ อาที่พวกมีญาติจะทุกข์ถึงที่สุดอย่างแต่ดีตามน้ำบัตรคาถาภาษาบาลีของเจ้าทรงเทศนาไว้ว่า ตั้งใจยัดน้ำให้คนน้ำเน้อนะ ยะถาวริวหาปุราปุริเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิโย
นายขจรนางนิสลา
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวันทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพลัง
แม่แก้วคำเปย
ก็มีแม่สมบูรณ์ใจรักตันไปไปผักหน้าและมีนางสาวชนิดดา หน้าสีมือตัน รักษาเรานี้ไปหาแม่บัวทอง ในวันนี้มีป่อเมธาแม่ ไทย ตันเมตาเรานี้ไปหาป่อใหญ่ทองขา ในวันนี้มีนาย ตันเรานี้ พ่อแม่ ตา มี แม่สุบินวิโรตัน เมธาเรานี้ไปหาแม่เอื้อบัวอุ่นโน ในวันนี้มีนายอุทิศแม่หนูแก้วร่วมใจตันเทพาเรานี้ไปหา
ก็จะมีนาย ลีวัฒน์
แม่นางสมศรี
นางสวนี แก้วประเสริฐ
มีนายมานะมีชัยครอบครัวตันเทพาเรานี้ไปหา
ตามหายังนายเคน ก็จะมีนายลีวัฒน์นางสุนีแก้วประเสริฐ
นายของศรีวงชัย ในวันนี้
ตามหายัง เดือนเพ็ญ
นางนงรักเจริญตันเทพาเรานี้ไปหา
ตามหายังป่อสีแก้วประเสริฐ
พ่อถอนคำเรืองฤทธิ์
คำในบริโภคแต่ดีตามบาลีคาถาเป็นคาถาไว้ว่านะ
ในมาตอนนั้นมีแม่พ่อวิโรจน์
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะ
แม่ตะเวียนศิลปะกับตันเทพาเรานี้ไปหาพ่อศรีพร้อมตา
จอมขวัญขาแก้ว
ในวันนี้มี
จอมขวัญขาแก้ว
นาง สัญญาวันตันเทพาเรานี้ไปหา พ่อหมีศรีมูล
เกิดแล้วบ่มีไผหือบ่
ในวันนี้มี
รัตนายวมณี
แม่นวลสัญญาวันตันเทพาเรานี้ไปหาแม่จันศรีมูล ในวันนี้มี
มานัทสุริชัย
นางสาว ภาสัญญาวันครอบครัวพร้อมด้วยครอบครัวตันเทพาเรานี้ไปหาพ่อสองเมืองสัญญาวัน ในวันนี้มีนายมานัสนิชัยพร้อมด้วยครอบครัวตันเทพาเรานี้
นางบัวคำเลิศสม
แม่บ้าน ไอ้ก็ต้องไม่มีแม่ ทำก้อนแก้ว บ้านทำเจริญ ไอ้ แม่อุ้ยติ๊กมานะ
ออกไปแล้วของอุ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาเอาน้ำตาใส่ได้ดี
ไปสองทาง
ใจยันใส่นอ ใจยันไหนเนี่ย จังเห็นไม่เห็นแต่ไม่จังเอาแค่ตรงนี้นะ นั่นเด้ ไปเล่นมันง่ายๆเดี๋ยวจะ
มันก็แล้วเนี่ยหรอก มันเอา เอาดอกไว้ที่นักเด้อ กองไว้ข้างในนี้ยังคนย่างเลย
โอ้ คนตกบ่แม่ขอโทษครับขอโทษครับ
กระเป๋าเงิน เอว เอวเงิน เงินหนักไปแล้วกระเป๋าหนัก กระเป๋าหนัก กระเป๋าหนักเอ้ย
บอกเทสบอกว่า
ไม่หยิบเอาไปสิกินนะไม่หยิบ
ที่บอก
มาแค่ ว่าบุกจักนะ
เอา
ยายก่อนว่า
อย่าใส่ถุงให้หนูเลย เออแต่ท้ายขอไม่แล้ว